สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องมักม่วน Lifestyle เช่นเดิมค่ะ วันพุธที่ 6 มีนาคม พ.ศ. 2567 เดือนมีนาคม ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆ แม่ๆ ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตโพสต์ อัปเดตข่าวสารค่ะ แม่เพ็ญก็ได้อัปเดตโพสต์ อ่านแล้วรู้สึกดี ชีวิตไม่ได้เริ่มต้นที่อายุเท่าไหร่ และไม่จำเป็นต้องทำเหมือนใคร จงผ่านมันไปให้ได้ เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา แรกๆ มันก็ยากแหละ แต่เชื่อเถิด เราต้องทำได้ ถ้ามันง่ายไปหมดซะทุกอย่าง คงไม่เรียกว่าชีวิตหรอก ขอบคุณความห่วงใยที่มีให้กันตลอดมา ขอบคุณทุกการซัพพอร์ตลูกชายเสมอมา แล้วก็ใส่อีโมจิหัวใจให้แม่ๆ หลายดวงเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ ค่ะ ต่อกันเลยค่ะ มาดูคิวงานร้องเพลงงานแรก คิวงานแรกตรงกับวันที่ 15 มีนาคม ลูกชายมางานร้องเพลงงานประจำปีวัดประชาโฆสิตาราม ตำบลปลายโพงพาง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม น้องลีโอขึ้นเวทีประมาณ 20 นาฬิกา 30 นาทีถึง 21 นาฬิกา 40 นาทีเนาะ งานที่ 2 ตรงกับวันที่ 17 มีนานะคะ น้องลีโอมางานคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ลานอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ งานเริ่มตั้งแต่ 14 นาฬิกาเป็นต้นไป งานที่ 3 ของเดือนมีนานะคะ น้องลีโอมาวันที่ 20 มางานร้องเพลงงานประจำปีวัดชาวเหนือ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีค่ะ ลูกชายขึ้นเวทีประมาณ 21 นาฬิกา 30 นาที สามงานนี้แม่ๆ มากันเยอะๆ นะคะ มาให้กำลังใจลูกชาย ลูกชายรอกำลังใจจากแม่ๆ ทุกท่านอยู่ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญแม่น้องลีโอด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแม่เพ็ญแม่น้องลีโอ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ